สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูโอในชั่วโมงคณิตศาสตร์ วันนี้เช้าวัน เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะลูก สิ้นเดือนมกราคม พรุ่งนี้เดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์ หรือต้องกล่าวได้ว่าพรุ่ง เอ่อ พรุ่งนี้เป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ จะเป็นยังไงนั้น เรามาเรียนรู้คณิตกันก่อนนะคะ คณิตวันนี้จากชั่วโมงที่แล้วครูโอพาเด็กๆเรียนเรื่องอะไรลูก ความสัมพันธ์ของแบบรูปวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองนะคะ ผ่านไปทบทวนสองเรื่องแล้ว สอง สอง อ่า สองชั่วโมงที่สองวันที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่วันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ครูโอทบทวนแล้วก็เก็บคะแนนในเรื่องของแบบรูปของความสัมพันธ์ของแบบรูปไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อเนื่องนะคะ ทบทวนการวัดความยาวเราเรียนไปแล้วแหละ แต่เรามาทบทวนเพื่อที่จะใช้ในการสอบปลายภาค การวัดความยาวโดยใช้หน่วยกลาง จะเป็นยังไงนั้นเด็กๆเตรียมหนังสือเล่มสีส้มขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้าสิบสองนะคะ เป็นเรื่องชุดที่สาม การวัดความยาวโดยใช้หน่วยกลางใช่ไหมคะ หน่วยกลางเป็นยังไงมาดูในคำสั่งข้อที่หนึ่งบอกความยาวของสิ่งที่กำหนดให้โดยเทียบกับหน่วยกลาง หน่วยกลางก็คือในวงเล็บหนึ่งแถบหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องตัวนี้กำหนดว่าหนึ่งตัวนี้เท่ากับ หนึ่งหน่วย หนึ่งแถบตัวนี้เท่ากับหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นเรามาดูความยาวโดยประมาณของมีดกันเลยจ้า ถ้านับแบบนี้คือนับเป็นหนึ่งหน่วย สองหน่วย และสามหน่วย ดังนั้นสรุปได้ว่ามีดมีความยาวประมาณสามหน่วยนั่นเองค่ะลูก ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆ เด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะ เรียนมาแล้วเราสามารถตอบได้ไหนใครบอกครูโอได้ว่าลูกธนูยาวประมาณกี่หน่วยลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก โหหลายคนตอบได้แล้ว ไปดูเฉลยกันเลย มานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นสรุปได้ว่าลูกธนูยาวประมาณห้าหน่วยค่ะ ใครตอบได้ตรง เก่งมากๆค่ะลูก ตรงกันเลยนะคะ ไปดูข้อที่สามค่ะลูก รูปอะไรคะนี่รูปอะไร รูปไขควงใช่ไหมคะ เด็กๆตอบครูโอได้ไหมว่าไขควงยาวประมาณเท่าไหร่ ให้เวลาให้เวลา เท่าไหร่คะ มาดูเฉลยกันเลยนะพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สรุปได้ว่าไขควงยาวประมาณสามหน่วยนั่นเอง ในหนังสือเด็กๆข้อที่สี่ไม่มีรูปดินสอนะลูกครูโอเอารูปขึ้นมาเพื่อทำให้เด็กๆมองได้ชัดขึ้นในหนังสือไม่มีไม่เป็นไรนะคะในหนังสือของเด็กๆจะไม่ปรากฏรูปดินสอครูโอก็งงตอนแรกเห็นเอ้าดินสอหายไม่เป็นไรให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นรูปการประมาณของความยาวของดินสอนั่นเองครูโอเอารูปมาใส่ให้เด็กๆดูในตัวนี้ไปด้วยกันแล้วนะคะเด็กๆบอกครูโอได้ไหมว่าดินสอยาวประมาณกี่หน่วยคะลูก นะพร้อมกันเลยนะหนึ่งหน่วยสองหน่วยเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าดินสอยาวประมาณสองหน่วยจ้า ข้อที่ห้าว่ากันไปเลยไม้กวาดไม้กวาด ไม้กวาดยาวเท่าไหร่ลูก ใครนับได้เร็วนะ เอาหลายคนตอบแล้วมาดูว่าตรงใจหรือตอบได้ตรงกับครูโอไหมนะพร้อมกันนะคะหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยค่ะเด็กๆโหปรบมือให้ตัวเองเลยหลายคนตอบถูกได้ตรงกับที่ครูโอพาทำเลยนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะดาบเห็นไหมคะ ดาบพิฆาตอสูรแต่นี่ตรงกันไหมไม่รู้เหมือนกันดาบนี้ยาวประมาณกี่หน่วยคะลูก โอ้หลายคนตอบแล้วมาดูเฉลยกันเลยจ้า นะหนึ่งสอง สามสี่สรุปได้ว่าดาบยาวประมาณสี่หน่วยค่ะหกข้อไหนใครถูกหมดเลย โอ้เก่งมากๆค่ะลูกเยี่ยมจริงๆเลย เสร็จแล้วนะใครไม่เสร็จหยุดวิดีโอแล้ว เขียนให้ส่งไอเขียนให้ครบทุกข้อนะคะแล้วค่อยไปหน้าถัดไปครูโอจะไปต่อเลยนะคะไปต่อที่หน้าสิบสามค่ะ คำสั่งบอกว่าบอกระยะทางระหว่างภาพที่กำหนดให้ โดยเทียบกับหน่วยกลางหนึ่งแถบนี้เท่ากับหนึ่งหน่วยเช่นกันมาดูรูปอะไรคะหมู กับอะไรคะไก่ คำถามถามว่าหมูอยู่ห่างไก่กี่หน่วยคะลูก นับเลยจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ขอเอาไปขอเอาไป เดี๋ยวใหม่นะเดี๋ยวใหม่นะคะ เอาใหม่นะ มาดูว่าหมูห่างกับไก่กี่หน่วยพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมูอยู่ห่างจากไก่จึงสรุปได้ว่า อยู่ห่างจากไก่หกหน่วยค่ะมาดูรูปนี้เป็นรูปเหยือกน้ำเหยือกน้ำอยู่ห่างจากแก้วน้ำกี่หน่วยคะลูก สี่หน่วยใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่สาม เต่าค่ะเต่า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 กับกระต่ายกระต่ายกับเต่าห่างกันกี่หน่วยคะนับเลยจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กระต่ายอยู่ห่างจากเต่าห้าหน่วยค่ะเด็กๆ ดอกไม้กับผีเสื้อล่ะคะ ห่างกันเท่าไหร่ในข้อที่สี่ ใช้เวลาเลยค่ะ นับอย่างเร็วค่ะลูก ตอบ หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้อยู่ห่างผีเสื้อ สามหน่วยค่ะลูก โอเค เยี่ยมมากๆค่ะ กระรอกค่ะ ข้อที่ห้า กระรอกกับมะม่วง เขาอยู่ห่างเท่าไหร่เขาจะแอบไปกินมะม่วง นับพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กระรอกอยู่ห่างจากมะม่วง หก หน่วยค่ะ สุดท้ายข้อที่หกในหน้าสิบสาม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ตะปูค่ะอยู่ห่างจากค้อนเท่าไหร่ลูก ตะปูอยู่ห่างจากค้อนเท่าไหร่คะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นคือสรุปได้ว่าตะปูอยู่ห่างจากค้อน ห้า หน่วยนั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายไหมคะเรื่องของการวัดความยาวโดยโดยไม่ใช้หน่วยมาตรฐาน โดยใช้หน่วยกลางแทนนะคะ ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะ อันนี้หน่วยกลาง มาตรฐานจากไหนก็คือจากไม้บรรทัด จากไม้เมตร จากเส้นสายวัดอะไรประมาณนั้น แต่อันนี้ไม่ใช่ใช้หน่วยกลางก็คือเรากำหนดขึ้นมาใช่ไหมคะ หนึ่งแถบว่ากำหนดให้เท่าไหร่ ผ่านแล้วนะ หน้าสิบสาม เด็กๆเขียนให้เสร็จค่อยเลื่อนไปหน้าถัดไปนะคะ ต่อไปหน้าสิบสี่ค่ะ เป็นการวัดความสูงบ้าง ความแนวนอนคือความยาว ระยะห่างความยาวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งเห็นไหมคะ เรายืน เรียกว่าความอะไรลูก ความสูงใช่ไหมคะ มาดูคำสั่งข้อที่สาม บอกว่าดูรูปแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ทีนี้กำหนดใหม่แล้วนะ หนึ่งแถบเท่ากับสิบหน่วย ไม่ใช่หนึ่งหน่วยแล้วนะคะ หนึ่งแถบเท่ากับสิบหน่วย เพราะฉะนั้นมาดูว่า อันนี้ถ้านับนะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ โห ถ้าหมดนี้คือแปดสิบเลยนะคะ ลองมานับใหม่อีกรอบนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อ่า มาดูว่า ในข้อที่หนึ่ง ฟังครูโออ่านโจทย์นะคะ สัตว์ตัวที่สูงที่สุดคืออะไร บอกครูโอได้ไหม มันมีสัตว์อะไรบ้างที่เด็กๆเห็น มีเต่า มีปู มีหมี มีกวาง อะไรที่สูงที่สุด อะไรที่สูงที่สุดคะ เด็กๆคิดก่อนนะ อะไรคะ หมีใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆตัวที่สูงที่สุดคือหมีนั่นเอง เด็กๆก็เอาคำว่าหมีมาเติม เห็นไหมคะ ทีนี้สูงนี่สูงประมาณเท่าไหร่ สูงนี่สูงประมาณเท่าไหร่ เด็กๆก็นับว่าหมีเนี่ยสูงประมาณเนี่ย กี่หนึ่งแถบคือหนึ่งสิบใช่ไหมคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ โห หมีความสูงของหูหมี โอ้โห <laughs> เท่ากับหูของหมีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสูง แปดสิบ หน่วยเลยค่ะ ต่อไป คำถามข้อที่สอง เดี๋ยวครูโอจะอ่านแล้วให้เด็กๆคิดแป๊บนึงนะคะ สัตว์ตัวใดที่เตี้ยที่สุด คิดไว้ค่ะ ได้หรือยังคะ ได้หรือยังคะ สัตว์ที่เตี้ยที่สุด อ่า สูงที่สุด เตี้ยที่สุด เตี้ยที่สุดคือ ปูจ้า เห็นไหมคะ เตี้ยที่สุดเลยก็เอาคำว่าปูมาเติม ทีนี้เตี้ยเนี่ย เตี้ยประมาณเท่าไหร่ นับไปค่ะ นี่ความสูงของปูเท่านี้เองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สิบ ยี่สิบ สามสิบ ดังนั้น ปูสูงประมาณ สามสิบ หน่วยค่ะ ได้ไหมคะ ได้เนาะ เก่งมากๆค่ะลูก ไปดูข้อที่สาม ครูโอจะช่วยอ่านแล้วเด็กๆลองหาคำตอบก่อนที่ครูโอจะเฉลยนะคะ ข้อสาม สัตว์ตัวใดมีความสูงรองจากหมี สูงรองจากหมี หมีสูงที่สุดล่ะ อะไรที่สูงรองจากหมี ทีนี้เหลืออะไรเหลือเต่ากับกวาง เด็กๆว่าอันไหนสูงรองจากหมีคะลูก ระหว่างเต่ากับกวางอันไหนสูงกว่ากัน หลายคนตอบได้แล้วกวางใช่ไหมคะ กวาง กวางสูงรองจากหมีนะคะ แล้วก็เอาคำว่ากวางมาเติม ทีนี้สูงนี่สูงประมาณเท่าไหร่ ก็ไปดูค่ะความสูงของกวาง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอ้โห ยาวมาถึงนี่เลยประมาณ ห้าสิบ หน่วยนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สี่กันเลย หมีสูงกว่ากวางประมาณกี่หน่วยคะลูก หมี สูงกว่ากวางประมาณกี่หน่วย เทียบความสูงจะรู้ว่าใครสูงกว่าใครได้ เด็กๆต้องเอาตัวเลขไปทำอะไรกันคะ เป็นวิธีบวกหรือลบคะ คำเปรียบเทียบเราจะต้องใช้บวกหรือลบมาช่วยในการเปรียบเทียบแล้ว เด็กๆไหนใครว่าลบ เยี่ยมมากๆค่ะลูก แต่เอาอะไรอ่ะ ความสูงของหมีมาก่อนมา หมีสูงเท่าไหร่ลูก แปดสิบใช่ไหมคะ ลบด้วยความสูงของกวาง กวางสูงเท่าไหร่คะนี่ตัวสีเขียว กวางสูงห้าสิบ นับเพิ่มทีละสิบจากห้าสิบให้ถึงแปดสิบค่ะ นับต่อเลยค่ะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งนิ้วคือหนึ่งสิบกี่สิบคะเนี่ย สามสิบ เพราะฉะนั้นหมีสูงกว่ากวางประมาณ สามสิบ หน่วยนะคะ ไปฟังโจทย์ที่ครูโอจะอ่านข้อที่ห้าค่ะ สัตว์ตัวใดมีความสูงมากกว่าปู มากกว่าปูนะ มีมากกว่าปูนี่แหละ มากกว่าปูก็คือเต่ากับกวางกับหมี แต่เขาบอกว่าเงื่อนไขถัดมาอีก แต่เตี้ยกว่ากวาง กวางได้ไหม กวางก็ไม่ได้ เพราะเขาบอกต้องเตี้ยกว่ากวาง สูงกว่าปูแต่เตี้ยกว่ากวางเนี่ยคืออะไรคะ อะไรคะนี่ ต้วมเตี้ยมตัวเนี้ยคือเต่าใช่ไหมคะ สัตว์ที่มีความสูงมากกว่าปูแต่เตี้ยกว่ากวางก็คือเต่านั่นเองสูงประมาณกี่นิ้ว ใกล้ๆแบบนี้นับเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เพราะฉะนั้นเต่าสูงประมาณ สี่สิบ หน่วย ข้อที่หกจ้า เต่าสูงกว่าปูประมาณกี่หน่วยคะลูก หนูจะรู้ได้ไง เอาวิธีไหนมาช่วยนะ วิธีลบใช่ไหมคะ ความสูงของเต่าเท่าไหร่เต่า เราก็เอาความสูงของเต่ามาก่อนคือเท่าไหร่คะนี่ สี่สิบ ลบด้วยความสูงของปู ปูสูงเท่าไหร่เนี่ยสีชมพู สามสิบ นับเพิ่มต่อจาก สามสิบ ไปอีกเท่าไหร่ถึงจะถึง สี่สิบ สามสิบ แล้ว สี่สิบ หนึ่งนิ้วคือ หนึ่งสิบ เพราะฉะนั้น สี่สิบ ลบด้วย สามสิบ ตอบเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ เต่าสูงกว่าปูปูประมาณ สิบ หน่วยค่ะ ข้อที่เจ็ดจ้า เต่าเตี้ยกว่าหมีประมาณกี่หน่วย มาดูเต่าค่ะ เตี้ยกว่าหมี ถ้าแบบนี้เอาความสูงของเต่าหรือเอาความสูงของหมีเป็นตัวตั้ง ตัวไหนมากกว่ากัน หมีที่สูงกว่าถูกไหมลูก หนูก็ต้องเอาความสูงของหมี ซึ่งเท่ากับ แปดสิบ ลบด้วยความสูงของเต่า เต่าเท่าไหร่ เต่าคือ สี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ แปดสิบ ลบออก สี่สิบ นับเพิ่มต่อจาก สี่สิบ ไปถึง แปดสิบ โดย นับเพิ่มทีละสิบ สี่สิบ แล้ว ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ กี่สิบคะนี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เพราะฉะนั้น แปดสิบ ลบด้วย สี่สิบ ได้เท่ากับ สี่สิบ สรุปได้ว่าเต่าเตี้ยกว่าหมีประมาณ แปด ไอ้ สี่สิบ หน่วยค่ะลูก ไปดูข้อที่แปดจ้า ข้อที่แปด ปูเตี้ยกว่ากวางประมาณกี่หน่วยคะ ไปดูความสูงของปูกับกวางก่อนจ้ะ เอาความสูงของใครเป็นที่ตั้ง ใครสูงกว่าใคร ปูเตี้ยกว่ากวางหรือกลับกันกวางสูงกว่าปู เพราะฉะนั้นต้องเอาความสูงของกวางเป็นที่ตั้งคือ ห้าสิบ ลบด้วยความสูงของปูคือ สามสิบ เพราะฉะนั้นวิธีลบก็นับเพิ่มทีละสิบต่อจาก สามสิบ ให้ถึง ห้าสิบ แค่นั้นค่ะลูก สามสิบ แล้ว สี่สิบ ห้าสิบ กี่สิบคะ หนึ่งนิ้วคือหนึ่งสิบ กี่สิบคะเนี่ยลูก สิบ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ ลบด้วย สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ สรุปได้ว่าปูเตี้ยกว่ากวางประมาณ ยี่สิบ หน่วยค่ะ ทีนี้มาเรียงลำดับสัตว์ที่มีความสูงมากที่สุด ไปหาสัตว์ที่มีความสูงน้อยที่สุดหรือเตี้ยที่สุดค่ะ อะไรสูงที่สุดคะลูก เอาชื่อมาเติม หมีสูงที่สุด รองจากหมีคือ กวาง เพราะกวางสูง ห้าสิบ ถัดลงมาเตี้ยกว่ากวางนิดนึงก็คือเต่า เพราะเต่ามีความสูง สี่สิบ และเตี้ยที่สุดคือปูมีความสูงแค่ประมาณ สามสิบ หน่วย กลับกันค่ะ ข้อที่สิบ เรียงลำดับสัตว์ที่มีความสูงน้อยที่สุดหรือเตี้ยที่สุด ไปหาสัตว์ที่มีความสูงมากที่สุดค่ะ กลับกันเลยก็เอาอะไรมาเขียนก่อน ก็ปูเตี้ยสุดก็เอามาก่อน สูงน้อยที่สุดใช่ไหมคะ เรียงมาก็คือ เต่า กวาง แล้วก็หมีค่ะ ผ่านแล้วนะคะ หน้านี้คือหน้าสิบสี่ต่อไป หน้าสิบห้า ครูโอจะช่วยอ่านโจทย์ ในข้อนี้ครูโอเก็บ ห้าคะแนน เพราะข้อที่หนึ่งครูโอจะเป็นข้อที่เฉลย เป็นตัวอย่างให้ คำสั่งข้อที่สี่บอกจงเขียนวงกลมล้อมรอบอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อที่หนึ่งค่ะ จากภาพมีเห็นอะไรคะ ร่มใช่ไหม ร่มยาวกี่หน่วยคะ โดยที่กำหนดว่าหนึ่งแถบนี้เท่ากับหนึ่งหน่วยกลาง เพราะฉะนั้นนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สรุปได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงล้อมรอบคอควาย ซึ่งตรงกับคำตอบ ห้า หน่วยนั่นเอง ข้อหนึ่งครูโอเฉลยให้แล้ว ตั้งแต่ข้อสองถึงข้อหก คุณครูโอจะอ่านโจทย์ให้แล้วเด็กๆวงล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องด้วยตัวเองนะคะ จะไม่เฉลยให้นะคะ จะเฉลยเป็นการส่วนตัวเมื่อเด็กๆถ่ายรูปตัวนี้ส่งไปในไลน์ส่วนตัวครูโอนะลูกนะคะ เพราะมันเป็นการเก็บคะแนน ข้อสอง จากภาพมาดูนะคะ มีต้นไม้กับต้นมะพร้าว จากภาพต้นมะพร้าวสูงกว่า อ่า เขาบอกต้นมะม่วง จากภาพต้นมะม่วงสูงกว่าต้น ขออภัย จากภาพต้นมะพร้าวสูงกว่าต้นมะม่วงกี่หน่วยกำหนดว่าหนึ่งหน่วยหนึ่งแถบตัวนี้เท่ากับหนึ่งหน่วยกลาง เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า ต้นมะม่วงสูงเท่าไหร่มะพร้าวสูงเท่าไหร่วิธีนี้เป็นวิธี ลบ เด็กๆจะต้องรู้ความสูงของต้นมะพร้าวก่อน แล้วเด็กๆนำมาลบด้วยความสูงของต้น มะม่วงนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ไกด์ไลน์แล้วนะ แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไป คิดได้ก่อนมาตอบนะลูกนะ ลบกันให้เรียบร้อยนะคะได้เท่าไหร่เด็กๆก็เติมคำตอบนะครูโอจะไปข้อที่สามนะ ข้อสามมีกำหนดว่า ข้อมูลที่เขากำหนดดินสอยาวสิบหกหน่วย ฟังดีๆนะคะดินสอยาวสิบหกหน่วย ยางลบยาวสามหน่วย ยางลบยาวสามหน่วย ปากกายาวสิบสี่หน่วยปากกายาวสิบสี่หน่วย ไม้บรรทัดยาวสามสิบหน่วยไม้บรรทัดยาวสามสิบหน่วย คำถามจากข้อมูลสิ่งใดมีความยาวมากที่สุด กอไก่ดินสอขอไข่ยางลบ คอควายปากกางองูไม้บรรทัด เด็กๆคิดว่า สิ่งไหนยาวที่สุดเด็กๆก็วงล้อมรอบ อักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คิดได้วงให้ถูกแล้วไปข้อต่อไปเลยจ้าข้อที่สี่เทียน มีความยาวยี่สิบสี่หน่วย ธูปมีความยาวสิบแปดหน่วย เทียนมีความยาวมากกว่าธูปกี่หน่วย จะรู้ความยาวของ เทียนกับธูปมากกว่ากันวิธีไหนเด็กๆต้องคิดแล้ว และเมื่อเด็กๆหาคำตอบได้แล้วมาดูกอไก่หกหน่วย ขอไข่เจ็ดหน่วยคอควายแปดหน่วยงองูเก้าหน่วยอันไหนคือคำตอบที่ถูกต้องวงกอไก่ขอไข่คอควายหรืององู คิดได้วงให้ถูกต้องแล้วถึงจะไปข้อห้าเด็กๆหยุดคลิปไปก่อนได้นะคะ ไปดูข้อที่ห้าค่ะ ตู้มีความสูงสิบหกหน่วย ชั้นวางหนังสือมีความสูงน้อยกว่าตู้เจ็ดหน่วย ชั้นวางหนังสือมีความสูงกี่หน่วย ตู้มีความสูงสิบหกหน่วย ชั้นวางหนังสือมีความสูงน้อยกว่าตู้เจ็ดหน่วย ชั้นวางหนังสือมีความสูงกี่หน่วยกอไก่ แปดหน่วย ขอไข่เก้าหน่วย คอควายสิบหน่วยงองูสิบเอ็ดหน่วย อันไหนคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆลองบวกลองลบกันนะว่าอันไหนวิธีไหนถูกแล้วมันตรงกับคำตอบที่เขากำหนดนะคะ เป็นตัวเลือกให้เรานะคะ ไปดูข้อสุดท้ายข้อที่หกค่ะ ผ้าพันคอสีแดงยาวสิบห้าหน่วย ผ้าพันคอสีฟ้ายาวมากกว่าผ้าพันคอสีแดงอยู่แปดหน่วย ผ้าพันคอสีฟ้ายาวกี่หน่วย อีกรอบค่ะ ผ้าพันคอสีแดงยาวสิบห้าหน่วย ผ้าพันคอสีฟ้ายาวมากกว่าผ้าพันคอสีแดงอยู่แปดหน่วย ผ้าพันคอสีฟ้ายาวกี่หน่วย กอไก่ ยี่สิบเอ็ดหน่วย ขอไข่ ยี่สิบสองหน่วย คอควาย ยี่สิบสามหน่วย งองู ยี่สิบสี่หน่วย หยุดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยคิดที่ถูกต้องก่อน แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง จบแล้วค่ะวันนี้นะคะ เก็บคะแนนห้าคะแนน เพราะข้อหนึ่งครูโอเฉลยให้แล้ว จึงตั้งแต่ข้อที่สองถึงข้อที่หกเป็นคะแนนเก็บ วันนี้เก็บห้าคะแนน ทำให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมเด็กๆต้องทำอะไรคะ ถ่ายรูปตอนดูคลิป ถ่ายรูปตอนทำงาน และถ่ายรูปงานมาส่งให้ครูโอตรวจด้วยนะจ๊ะ จบแล้วจ้า วันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงอ่ะ ใครเรียนออนไลน์ก็จะเจอกัน เก้าโมง ส่วนคนไหนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ได้ก็เจอกันกับครูโอในวันพรุ่งนี้จากคลิปวิดีโอที่ครูโอจะส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะเด็กๆ